เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบอกสไตล์การทำงานของเขาไม่ตื้อนักเตะถ้าหมดใจดังนั้นครับกรณีโคล พาลเมอร์ ที่ดิ้นขอย้ายออกมาถึง2ปีแล้วก็ต้องปล่อยปราศจากความเสียดาย ต่อให้ฟอร์มรุ่งใต้เครื่องแบบเชลซีก็ตามแต่ ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลา บอกว่าถ้าหมดใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะยื้อให้เขาอยู่ต่อ ครับเป๊ปก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครับ ข้อมูลรายละเอียดครับเราไปดูกันในคลิปเลยครับ โคล พาลเมอร์ครับในวัย 21 ปีถูกซื้อจากเอติฮัดสเตเดียมครับ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ ซึ่งไปสร้างผลงาน อย่างดีเด่น ที่เดอะบริดจ์ครับ 20 ประตูจากการลงเล่น นำดาวซัลโวร่วมของลีกไปแล้ว ด้วยวาสนาครับขีดให้แมนซิตี้ครับโคจรพบกับสิงห์บลู ในรอบรอง FA ครับเมื่อวันที่ 20 เมษายนทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับถูกชี้นำว่า เสียดายนักเตะรายนี้ไหมซึ่งเป๊ปครับก็ได้ตอบอย่างชัดเจนในจุดยืนของตัวเองว่า แต่ผมก็กล่าวกับน้องมันไปหลายหนแล้วว่าตอนที่โคอยู่ ไม่ได้ลงเล่นในสนามสักเท่าไหร่บางทีเขาอาจจะคู่ควรเวลาอยู่กับเชลซีมากกว่า ดีใจกับเขาด้วยหมอนั่นเป็นคน น่ารักขี้อาย และมีศักยภาพที่น่าทึ่งพาลเมอร์ถูกปฏิบัติดูแลอย่างยอดเยี่ยมจนสร้างผลงานน่าประทับใจ เจ้าตัวขอย้ายออกตั้งแต่เมื่อ2ฤดูกาลก่อน ผมก็ขวางบอกอยู่กับเราไปก่อน จนกระทั่งหนล่าสุดไม่ทนแล้วต้องการออกไป เรามีอะไรที่จะสามารถทำได้บ้างเป๊ป กวาร์ดิโอลาถาม ทั้งที่บอกไปเมื่อต้นฤดูกาลก่อน เนื่องจากริยาด มาเลสย้ายออกแล้วเจ้าตัวก็หนักแน่นในจุดยืน หลังจากย้ำเรื่องเดิมมา2ปีแล้วจะให้ผมพูดอะไรกับเขาอีกไม่มีแล้ว การเล่นในระดับนั้นมันทำให้ผมน่าทึ่งทุกคนทราบดี พาลเมอร์เล่นเจอแมนซิตี้2เกม ฤดูกาลนี้เสมอทั้ง2นัดทำไป1ประตูและอีก2ใบเหลือง ก็เป็นเรื่องที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้พูดถึงโคล พาลเมอร์เอาไว้เมื่อตอนที่เขายังอยู่ครับ ว่า น้องมันต้องการที่จะย้ายออก และก็มีความพยายามมาตั้ง2ปีแล้ว และก็ การที่คนหมดใจแล้วจะยื้อไปก็ไร้ประโยชน์ครับเป๊ปได้กล่าวไว้อย่างนั้นเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปโคล พาลเมอร์นี้คอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ